สวัสดีครับ จากร้านที-โฟนฟิกเซอร์วิสกาญจนบุรี วันนี้เราเปลี่ยนจอ Redmi 13C กันนะครับ รุ่นนี้ต้องถอดตัวฝาหลังนะครับ ต้องหาเหล็กบางๆนะครับ ค่อยๆแซะตรงขอบมันนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำยาลอกกาวนะครับ หยอดลงไป ถ้าเกิดใครไม่มีน้ำยาลอกกาวก็ ใช้ได้นะครับ เป่าให้อุ่นๆหน่อย แล้วก็ค่อยๆ งัดขึ้นมานะครับ แล้วก็หาพลาสติกบางๆนะครับ สอดเข้าไป ครับ สอดเข้าไปได้อย่างนี้นะครับ เราก็ค่อยๆลูดได้เลยนะครับ ค่อยๆลูดนะครับ เราก็ใส่น้ำยาไป ถ้าเกิดตรงไหนออก ตรงไหนไม่ค่อยออกเราก็หยอดน้ำยาเพิ่มไปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ถอดซิมออกนะครับ เราก็ซ้อตรงเคสกลางนะครับ โอเคพอมันหลุดออกมาจากขอบนะครับเราก็ใช้เล็บนะครับใครไม่มีเล็บก็ใช้ปิ๊กพลาสติกอะครับเลาะได้เลยนะครับ ลองแพรสแกนนิ้วนะครับ ตรงหัวจะออกยากนิดหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็พลิกด้านนี้นะครับแล้วก็แพรสแกนนิ้วออกก่อน นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดตัวขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็เอาแถบกาวนะครับสีขาวนี่นะครับออกขึ้นมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับเราจะงัดตัวแบตขึ้นมานะครับ หาเหล็กบางๆนะครับแล้วก็ใส่น้ำยานิดหนึ่ง ใครมีน้ำยาก็ใช้ได้นะครับเป่าอุ่นๆนิดหนึ่งนะครับแต่อย่าให้ร้อนมาก โอเคเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอด ซ็อกเก็ตตัวแพชาร์จนะครับแล้วก็ซ็อกเก็ตตัวแพจอ เราต้องเอากล้องหน้าออกก่อนนะครับเผื่อน้ำยานะครับไปโดนนะฮะ ทำให้กล้องมัวได้นะครับถอดออกก่อน เสร็จแล้วนะครับเหมือนเราถอดฝาหลังนะครับ หาแผ่นเหล็กบางๆนะครับค่อยๆงัดออก ใครไม่มีก็เหมือนเดิมนะครับใช้ไดร์เป่า แล้วก็พลาสติก รูดเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยออกแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาเก็บกาวนะครับ ที่ตัวขอบจอนะครับ ต้องเก็บให้สะอาดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราใส่จอใหม่เข้าไปอะครับ มันจะทำให้จอนูนขึ้นมา แล้วพอใช้สักพักหนึ่งจอก็จะหลุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันติดเยอะๆเนี่ย จอมันจะลงไม่สนิทดีนะครับ ตอนเราใส่จอใหม่เข้าไป เพราะจะติดคราบกาวของเก่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองจอใหม่กันก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้เราลองจอเรียบร้อยแล้วนะครับ จอใช้ได้นะครับ ก่อนที่จะติดกาวนะครับ เราต้องลองจอก่อนนะครับ ว่าจอที่เราสั่งมาใช้ได้หรือเปล่า อันนี้พอติดกาวนะครับ เราก็ติดตามขอบได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ให้พอดีขอบ อย่าให้ล้นออกมาเยอะนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแพรใส่เข้าไปนะแพรใหญ่แล้วตามด้วยแพรเล็กนะครับ แล้วก็เอาทางตูดลงก่อนนะครับ ให้เข้ามุมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาทางหัวลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็น้ำยาใส่นะครับ แล้วก็เช็ดคราบกาวที่มันเกินออกมานะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็กดมุมอีกทีนะครับ ว่าลงดีไหมทั้งหมด4มุมนะครับ อย่าให้จอเผยอขึ้นมานะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวแพรนะครับ แล้วก็แพรชาร์จข้างล่างนะครับ แล้วก็ดันแพรขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็ใส่ตัวแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ แล้วใส่ช็อคเก็ตแบตเตอรี่ให้ดี แล้วก็แผ่นสแกนนิ้วนะครับ ใส่ให้แน่นนะครับ ครับแล้วก็เช็คสวิตช์ให้ดีนะครับว่ากดได้หรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็ใส่น็อตได้เลยครับ เราก็ใช้ตัวกาวนะครับที่ติดหน้าจอติดตัวฝาหลังด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวฝาหลังลงไปนะครับ แล้วก็เช็ดคราบกาวที่เกินออกมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสเปิดเครื่องก่อนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใครมีเทปพันจอก็ใช้เทปพันจอพันทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ยางนะครับ มัดทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 4-5 เส้นมัดทิ้งไว้สัก 2 ชั่วโมง แล้วค่อยเอาออกนะครับ รอให้กาวแห้งก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆในคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเรามาเทสเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องใช้ได้หรือเปล่า โอเค สัมผัสนะครับ เปิดเครื่องที่ได้ช้าๆหน่อยนะครับ โอเค สัมผัสได้นะครับ โอเค เร่งแสงเบาแสงได้ เรามาลองชาร์จนะครับ เพราะรุ่นนี้แพรชาร์จกับแพรจอเป็นเส้นเดียวกันนะครับ โอเค ชาร์จไฟเข้านะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนจอ Redmi 13C ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ